สนสวยๆมาแล้วครับวันนี้โกสนนะครับผมนะฟอร์มสวยสีสดใสมากเลยทีเดียวครับผมเอามาให้ในราคาโปรโมชั่นครับจาก290 บาทวันนี้ให้ไปในราคาเพียง250 บาทจัดส่งฟรีครับนะมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมใครที่เอาไม้ไปปลูกหน้าบ้านหน้าเรือนครับนะแต่งตกแต่งหน้าสวนบ้านครับผมมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับวันนี้ครับ คือต้นด้วยต้นนี้ฮะ ท่าฉลอมครับสีสดงดงามเลยทีเดียวครับผมไม้จริงนะครับนะสวยแบบนี้ครับท่าฉลอมฮะนะ250 บาทจัดส่งฟรีครับ250 บาทจัดส่งฟรีมีปลายทางนี่ไม้สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยครับท่าฉลอมครับผมตามด้วยต้นนี้ครับนับอนันต์นะนับอนันต์ต้นนี้ใครได้ไปเนี่ยโหโชคดีมากฮะนะเป็นชั้นๆเป็นฟอร์มพุ่มสามช่อใหญ่เลยทีเดียวครับนับอนันต์ครับพี่น้องครับนะอ่ะตามด้วยต้นต่อมาครับผม ต้นนี้ฮะลูกไม้ครับผมลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยฮะสวยงามมากเลยสำหรับลูกไม้ต้นนี้ดูครับนะนี่ให้ดูกันชัดๆเลยทีเดียวฮะลูกไม้ต้นที่หนึ่งครับ แล้วตามด้วยต้นนี้ครับ นี่ราศีเมษครับผมแม่ฟอร์มกำลังสวยกลมบล็อกเลยทีเดียวฮะอ้าวนี่สวยๆแบบนี้ครับรับไปได้เลยกับราศีเมษครับผมนายอดเดินดีฟอร์มสวยครับมีหลายยอดในราคาเพียง250 บาทฮะจัดส่งฟรีครับผมแล้วก็ต้นนี้ครับเศรษฐีตลิ่งชันฮะเศรษฐีตลิ่งชันนี่ยิ่งกัดสียิ่งแดงยิ่งสวยกันเลยทีเดียวครับเศรษฐีตลิ่งชันครับผมนะอ่ะเอาไปได้เลยต้นนี้เศรษฐีตลิ่งชันครับไม้ใบเหลืองสักต้นครับผมนะนี่ต้นนี้ครับโชคเจริญทรัพย์มาฟอร์มใหญ่มากเลยนะโชคเจริญทรัพย์ครับผมไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับในราคาเพียง250จัดส่งฟรีมีปลายทางครับผมนะอ่ะนี่ต้นต่อมาต้นนี้เลยทีเดียวฮะ
ทรัพย์เพิ่มพูน
นี่ ทรัพย์เพิ่มพูนครับผมนะเรียกทรัพย์เข้าบ้านครับทรัพย์เพิ่มพูนนะฮะนะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับผมกับทรัพย์เพิ่มพูนครับพี่น้องนะใครรับก็เอาไปได้เลยฮะทรัพย์เพิ่มพูน
ไม้เก่านะคะ ฉลองชัย
แล้วต้นนี้ครับไม้หายากครับนะแล้วเป็น สิริมงคลเลยทีเดียวครับกับฉลองชัยครับผมต้นนี้ฉลองชัย250จัดส่งฟรีครับนะเบอร์โทรฮะ063 697 4664นะครับโทรมาได้หรือ add ไลน์ได้ครับต้นนี้เศรษฐีมหานครครับไม่ค่อยออกมาบ่อยนะครับผมนะสำหรับเศรษฐีมหานครเพราะมันแพงครับแต่เราให้ไปในราคาเพียง 250จัดส่งฟรีครับเศรษฐีมหานครครับข้อใบถี่มากครับนะ สวยๆแบบนี้รับไปได้เลยครับแล้วต้นนี้ครับลูกไม้ต้นที่2ครับนะใบยาวบิดเป็นเกลียวสวยๆแบบนี้ครับผมนะเป็นลูกไม้ต้นที่2ครับใครรับก็เอาไปได้เลยฮะลูกไม้ครับผม
พญาเพชรพุ่มใหญ่
และต้นนี้ครับพุ่มใหญ่มากครับพญาเพชรครับผมนี่ใหญ่ๆแบบนี้ครับสวยงามเลยเดียวเอาไปครับพญาเพชรครับผม
รุ่งอรุณกำลังกัดสีเลย
รุ่งอรุณครับพี่น้องครับนะ สวยงามแบบนี้ครับรุ่งอรุณนะยิ่งกัดสีนี่ใบก็จะสวยครับแล้วเป็นไม้แพงพี่น้องครับนะแอดมินจัดมาก็จัดให้เลยทีเดียวเอาไปครับรุ่งอรุณครับ250นะ
แก้วไพลินแบบตอแม่พันธุ์เลย
นี่แก้วไพลินนะใบกลมใบไม่ใหญ่มากนะช่อสวยงามเลยทีเดียวครับสำหรับแก้วไพลินนะนี่เป็น2ต้นคู่พี่น้องนะได้ไปโชคดีเลยทีเดียวตามด้วยต้นนี้ครับ
เศรษฐีเมืองคอน
เศรษฐีเมืองคอนครับต้นนี้นะส่วนใหญ่เขาส่งออกนะแต่เราเอามาให้ท่านเป็นใบตีครับผมนะเศรษฐีเมืองคอนครับใครรับก็เอาไปได้เลยต้นนี้ครับ
แสงโสม
และต้นนี้ครับแสงโสมฮะ นะไม้สวยๆแบบนี้ครับแสงโสม
ลูกไม้ต้นที่สาม
แล้วตามด้วยต้นนี้สวยไหม ดูฮะนะ ฟอร์มสวยมากครับใบสวยเลยทีเดียวครับยิ่งเห็นของจริงนี่ยิ่งสวยสวยพี่น้องลูกไม้ต้นที่3ครับผมนะต้นนี้ มีใครเอาต้นไหนก็เอาไปได้เลยครับ10 แถม 1นะวันนี้ให้ไปเลยทีเดียวครับ
ไม้ใบดำ
ต้นนี้ครับ
บางกอก
บางกอกเนรมิตครับผมนะใครที่ชอบใบดำฮะนะใบดำแดงครับได้ยอดขึ้นมาเขียวเหลืองแบบนี้ครับเขาจะเป็นสีแดงนะครับผมนะนี่อ้าวโดนแดดได้ครึ่งวันพี่น้องนะประมาณไม่เกิน 11 โมงสบายๆฮะนะดำเมี่ยมเลยอ่ะจัดไปฮะบางกอกเนรมิตตามด้วยต้นนี้ครับผมนะ
ปิดท้ายนะคะ
เติมทองฮะเติมทองกายครับผมนี่เป็นสีเหลืองทองอร่ามแบบนี้ครับนะใครสนใจต้นไหนก็โทรมาได้ที่เบอร์
เติมทองค่ะ
063-697-4664 นะครับผมนะขอบคุณในการแชร์ทุกท่านครับวันนี้นายหัวมหาชัยไปแล้วครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ